ถึงว่า
มาลาดไม่ลงมันเหนียวอ่ะ อุ้ยแล้ว
ข้างล่างคือ นี่นั่ง
ไหนดูซิหรือจะทำอะไร หรือจะทำอะไร นี่ดูเขาวาดนี่สวยไหม นอนต่อ เธอนอนมาตลอดทางเลยอะ
ที่ที่สวยที่สุดในโลก
ฮะ ไปลูก
ไข่เจียว
อันนาริโบกินไข่เจียว อันนาริโบ อันนาริโบกินไข่เจียว
ก็หมดแล้วนี่หว่าที่ไม่หมูอ่ะ ที่หมู
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นทางเอียงก็จะเป็น
ที่กินหมูอ่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นทางเนี่ยก็จะเป็นพวกเบคอน
หมู
อันนี้คือมาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ใช่จ้ะ
คะอ่ารวมบิลเลยนะ
ใช่รวมบิลเลย ไอ้ผักผมอย่างเดียว
ชั้นสอง โอ้การ์ตูน
อะไรลิ โกโก้อาม่า
signature นะเว้ย
ไหลแล้ว
ก็ดูที่
ลิฟคนก่อนดิลูก
ก็พี่ก็ไม่ได้ควงมันอยู่ในหัว
มันช็อกโกแลต
มันต้องมีวิธีกินดิมันได้ใช้แบบ
กินแบบนี้นะก้อยมันกินแบบไหนอ่ะ
มาฝั่งนี้แล้ว มาฝั่งนี้
มาราดไม่ลงมันเหนียวอ่ะ อุ้ยเลอะเลอะแล้วแล้วก้อยดูดิเนี่ยมันจะไปยังไงเนี่ย
ลิฟออกมามีต้นไม้ด้วย
อือหื อ
มันไม่สวยแล้วเนี่ย
ชัดเลย ชัดเลยเนี่ยตะกั่วมากเนี่ย
พอเหอะพอพอพอ
เละเละเละ
เละแล้ว ศิลปะ ละ ศิลปะละ
ไอ้ย้อยย้อยแล้วย้อยแล้ว
อันนี้อันนี้ศิลปะละ
ย้อยแล้ว
เหมือนก้อนอะไรทุกอย่าง
เห็นไหม น่าย้อยแล้ว
มันไม่ใช่
เอาดิกินดีนะ
ก้อนอะไรลิฟ โกโก้อาม่า ได้เลยลิฟเขาห้ามกินนะ
เขามาเป็นพวงเลยอ่ะ
ไปถ่ายรูปก่อน
เขามาเป็นพวง อันนี้อะไรเนี่ย
ทำไมมันดูน่าสงสาร
ไปแล้วครับมีไฟอ่ะอัน
อันนี้ก้อนอะไร
ก็ต้องมา
ข้าวต้มมัด
มาก็เธอไปหน่อยกินส
ขอโทษค่ะ ขอิโทษค่ะ
อ่ะกินไปก่อนเหลืออะไรวะ
แหมรอรอ
ครบยัง
แหมรอ
ศิลปะ
สะใจดี
กาแฟเหรอ
ดูเพิ่มหวานเนี่ย มีมี
สะใจดี
กาแฟเหรอ
ดูเพิ่มหวานเนี่ย มีมีเพิ่มหวานด้วยนะ
เพิ่มหมายที่ดุลหรือเปล่า
ไม่ของดูหวานปกติ อ่าล่าดีจะดู
ลาดดิ ลาดดิ
มันราดไม่ลงมันเหนียวเนี่ย อุ้ยเยอะแล้วแล้วโทษครับ
ไม่ได้ มุมกล้องอันนี้เยอะ
มา เอากลับมา
ไหนเราก้อยดูที่เนี่ยมัน
ใครเล่นนะก้าวใช่ไหม
ไม่ใช่เก้า
ใช่
เอ่อ มาริโอ
อ๋อมาริโอเออแต่มาริมาริโอตอนอ้วน
มาริโอตอนเด็ก
ใช่ไหม
อ้วนเนาะ
จำไม่ได้ไม่เคยผ่าน
ไม่อ้วน
เออลิฟเส้นนี้มันไปออกบางเลนได้ปะ เส้นนครปฐม
เหมือนป่าตอนที่หลังเป็นเด็กเล่นปิงปองแล้วก็เอามีดโกนหนวดมาฆ่าคน
บุผาราตรี
อืม
ใช่ไหมบุพาราตรีเหรอ
อ่ะฮะ
อ่ะแล้วทำไมเขาถึงเห็นผีอ่ะ
หัวขาด
<laughs> รีบทำหน้าเลย มันเป็น เหมือนที่เหมือนที่นิวาทำที่บ้านไงลูก
เอามันเป็นจุดเหรอ
อ้าวมันเป็นแบบนี้จุก้อยบอก
เขาจะ เขาเนะให้ไม่งั้นออกมาไม่เป็นตัว
ไม่งั้นมันก็จะออกมาไม่เป็นตัวไง
อืมจับเรา
อืม
ก็เหมือนในเกมที่แบบใช้สีเขียวอะมันจะเป็นสี
อันตราย
อืม
เขา ขี้โกง
ดูสิ
ไม่ขยับเลย นี่เนี่ยป๋าทำให้ดู
มุมด้วย
อันเดลิฟ ไหนโอ้ยมันคือศิลปะ ป๋าเก็บพุงด้วย อืม <laughs> เอาไปคืนเขาเถอะ เอาไปคืนเขา
ทำท่าปีนได้ไหม
หืม
ก้อยอะทำท่าปีนขึ้น
นู่นทางนี้ไง
ไม่แล้วก็ปีนแล้วก็เหมือนทำท่าหยิบอะได้ไหม
อ่าเสร็จกรุณานำกลับที่เดิม
ว่าเขาล็อกอยู่
อืม
ไม่เลื่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเขา ถึงว่า
อย่าเล่นหวะ
ป๋าอย่าเล่นป๋า อย่าติดเล่นเดี๋ยวตก
ก็แค่เพียงคนธรรมดามันคงจะไม่ได้มีปัญญาจะเก็บเอาด ดือนและดาวลงมาให้เธอ ก็แค่เพียงคนธรรมดาที่ได้แต่มองดาวบนนภาให้เก็บลงมามันคงไม่ได้หรอกเธอ ก็แค่เพียงผู้ชายจนๆมันไม่ได้มีคาถาเวทมนต์ก็แค่เพียงคนที่มันรักเธอ จะไม่ต้องถามจะไม่ต้องรักแค่อยากจะรักกับใครสักคนมันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลหรอกเธอ
ย่อคิด